ใครชอบแคะแกะเกาผิวหนังคุณต้องฟังคลิปนี้นะครับ คุณอาจจะเป็นโรคแคะแกะเกาหรือ skin pricking disorder นะครับ อาการมี สี่ ข้อนะครับ ลองฟังดู ข้อแรกนะครับ คือคุณชอบแคะแกะเกาถูหรือบีบผิวหนังตามร่างกายนะครับ มักจะเป็นบริเวณใบหน้า แขนและก็มือนะครับ ผิวหนังอาจจะเป็นผิวหนังปกติก็ได้ หรือว่าเป็นผิวหนังที่มีตุ่มๆแบนๆขึ้น หรือผิวหนังหนาๆก็ได้นะครับ คุณจะแคะโดยใช้เล็บก็ได้ หรือว่าใช้ครีมหนีบเพื่อแคะมันก็ได้ โดยคนที่เป็นโรคนี้นะครับ มักใช้เวลาแคะผิวหนังเนี่ยหลายชั่วโมงต่อวันเลย บางคนอาจจะทำแบบไม่รู้ตัว เช่น คุยโทรศัพท์อยู่ก็ดึงผิวผิวหนังตัวเองนะครับ บางคนทำแบบรู้ตัวนะครับ ตั้งใจทำเพราะว่าทำแล้วมันหายเครียดนะครับ แล้วทำให้เกิดผิวหนังตามร่างกายตามมา แล้วทำให้คุณต้องแบบใส่เสื้อคลุมปิดมัน หรือว่าแต่งหน้าเพื่อปิดแผลตรงนั้น อย่างที่สองนะครับ มันเกิดปัญหากับชีวิตนะครับ คนเหล่านั้นอยากจะหยุดที่จะแคะนะ แต่หยุดไม่สำเร็จสักที เพราะเวลาแคะเนี่ยมันหายตึงเครียด มันทำให้รู้สึกฟินนะครับ ก็เลยหยุดพฤติกรรมนี้ไม่ได้นะครับ อย่างที่สาม การแคะแกะเกาทำให้ส่งผลเริ่มกระทบกับการใช้ชีวิตนะครับ เช่น คุณอาจจะแคะเยอะจนไม่มีสมาธิในการเรียน หรือว่าไม่มีสมาธิในการทำงาน หรือว่ามันเป็นแผลเยอะต้องไปเข้าสังคมนะ ก็ไม่กล้าไปเข้าสังคม รู้สึกผิดกับการแคะของตัวเอง แต่ก็หยุดไม่ได้ รู้สึกอับอาย รู้สึกแย่ถ้าต้องไปเข้าสังคม แล้วก็ไม่กล้าไปเข้าสังคม ก็หลีกหนีจากสังคม ไม่ไปโรงเรียน ไม่ไปทำงานนะครับ ข้อที่สี่ก็คือว่าการแคะผิวหนังเนี่ยต้องไม่เกิดจากสาเหตุอื่นที่เป็นโรคทางกาย เช่นสมมุติคุณไปสูบสารเสพติดก็ได้ ทำให้มีอาการหลอน คุณก็แคะบริเวณผิวหนังได้ หรือว่าคุณเป็นโรคสเกบีหรือโรคหิดก็มีการแคะคันบริเวณผิวหนังได้นะครับ ก็นี้เป็น สี่ ข้อในเกณฑ์การวินิจฉัยโรคแคะแกะเกาหรือ skin pricking disorder นะครับ ก็ใครมีอาการตรงกับข้อไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ โรคนี้รักษาได้นะครับ รักษาโดยพบจิตแพทย์ก็จะช่วยได้นะครับ